ไปแว่บ่ได้เขาจนเจ้าแว่เศร้า
ของน้าเนี่ยบ่ฮู้แล้วแต่สิกินมั้ง
พี่น้องครับ ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการ963คน นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการทุกท่าน
เอาใครเปิดเลย
เพจใหม่มนนคราชนะครับ เพจใหม่ มนนคราชสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยละบัดนี้ คอยสิมาให้สามโต หาเอาไปซื้อ
ลอตเตอรี่
ให้ได้เด้อพี่น้องเอ๋ย ทุกคน มาแล้วอันนี้ ออเดิร์ฟพี่น้องมาให้ออเดิร์ฟนะครับ ผู้ใดกดแล้วผู้ใดบริจาคเก้าอี้แล้วนะครับ ทุกคน คือ ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมขออนุญาต บอกบุญก่อนวันที่30นี้ วันที่30นี้สิมีการบวงสรวงแม่ย่าอุสาอนันต
ภคว
ภัควดีนาคินีนะครับอยู่ที่วัดบ้านโคกเลาะน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นะครับละแมนว่าพี่น้องเอ้ย แมนว่าพี่น้องเอ้ย กสิมาบอกบุญครับพี่น้อง นะครับก็คือ อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมถวายเครื่องสักการะแม่ย่าอุสานะครับซึ่ง ตามกำลังศรัทธานะครับทุกคนอยากถวายเครื่องสักการะ นี่ให้เบิ้งรูปแม่ย่าก่อนเพิ่นอยู่ในน้ำ นี่นะครับสำหรับใครที่ จะถวายเครื่องสักการะแม่ย่านะครับแม่ย่าจะเสร็จตอนแรกบอกจะเสร็จวันที่15ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าผมยังไม่ได้ไปดูน้ำมันขึ้นนะครับแต่เสร็จก่อนบวงสรวงแน่นอนแม่ย่าอยู่กลางน้ำทุกคนเบิ้งเด้อเดี๋ยวผมจะเอารูปออกเบิ้งเด้อพี่น้องเบิ้งเด้อเดี๋ยวผมจะเอารูปออกแป๊บหนึ่งเบิ้งเด้อ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง แต่ความสุขนะครับ ให้ดวงของพวกเราเกื้อหนุนกันบ่แม่นสัมพันธ์กันให้ดวงเกื้อหนุนกันนะครับส่งเสริมกันไปแต่ แนวมันเป็นมงคลนะครับสิ่งใดที่อัปมงคลให้หนีไปเลยดีดไปเลยนะครับ
หัวเมียต้อง
สาธุนำพี่น้อง
อยากเล่น
สาธุนำ เนาะ บางคนเห็นเลข3ตัวผมแล้วจะแบบ
ต้องจะออกเนี่ย
ทุกคน ทุกคน
โอ้ย
เบิ้งบุนะเบิ้งบุนะ
จะพูดคิดไงคะ
อาจารย์คือลีลาแท้
นี่บอกออกแล้ว
มันเป็นตังสี่แต่เหิงครับ
เป็นออกเป็นฮูจุดๆเลยเวท
มันเป็นจังสี่แต่โดน
หัวมันหายเลย
ความลีลาน่ะบ่ต้องห่วง ลีลาแต่เหิงพี่น้อง
โอ้ยร้องนะก็ไม่กินหรอไม่ว่าเลย
แต่เก่าแต่กี้แต่ก่อนแต่พูด 3-4 ปี 5 ปีแล้วก็ลีลาจังสี่ล่ะครับ
อ๋อ เอามานี่จะสมัครให้
บ่ให้จักเชื่อจักเว้าอีหยัง นะครับ
สองด้วย
บ่ได้อยากเว้าหยังต้องเว้าก่อนให้เพราะว่าประสบการณ์มันสอนผมให้แล้วนี่หายปึดเลย
ไหนได้แล้วอ่ะทำได้แล้ว
ผู้ใดเห็นท่าน
เนี่ย
ผู้ใดเห็นท่าน
เห็นสาม
ผู้ใดเห็นท่าน
อ๋อสามตัว
ผู้ใดเห็นท่านเนี่ย คันแม่นไห้ปุ๊บนี่ออกตับเลยอยากเว้ายังต้องฟ้าวเว้า นะครับส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับก็สั่งน้ำหอมได้ที่ QR code เลยน้ำหอม399 บาทส่วนใครที่ต้องการสั่งซื้อปฏิทินนะครับปฏิทินซื้อ2แถม2นะครับ1ซื้อ1ชุดแถม2นะครับ
มันจะเป็นนะ
1มีชุด XL กับชุด M เดี๋ยวผมคิดซื้อชุดให้เรียบร้อยยังคิดง่ายพี่น้อง วันพรุ่งนี้ไลฟ์สดที่เพจนี้นะครับคนดูประมาณนี้แหละ คนดูประมาณนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องเพจใหม่ คนติดตามอยู่ 11,000 12,000กับมีแห้งแล้วพี่น้องครับหัวตะเฮ็ดมาก เข้าใจบ่ อย่าลืมกดติดตามเพจใหม่นำใครที่ยังไม่รู้ว่าผมไลฟ์สดอยู่เพจใหม่อยู่ตอนนี้กดแชร์ก่อนเลยกดแชร์เพจนี้แล้ว ย้อนกลับมาเบิงว่าเพจที่จะเบิงนี่เพจจริงหรือเพจปลอมเบิงก่อน
15,000
มนนคราชมีคนติดตาม
อายุ 6 ขวบนะ
15,000 มนนคราชถ้าใช่ว่าจริง
น่าจะเลข 2
เออ
กดติดตามกดถือใจกดซับตะไคร้กดทุกอย่างทุกสิ่งเลยพี่น้อง เข้าใจบ่
เบอร์ใครวะ
เว้าแน่ว่าสั่น
เดี๋ยวบง
เหรอ
อาจารย์ศรีหมาน
สีมันกว่านี้สีเขียวผมบอกแต่เหิงแล้ว สีเขียวเหนียวซับสีเขียวสีมหาสมบัติสีเขียวสีซับมงคลพี่น้อง เอาผู้ใดเห็นท่านมี8ค่ะว่าสั่น
ใช่เหรอ
เอาผู้ใดเห็นท่านเอาให้เบิ่งอีกเทียนึง
ก็หาโทรศัพท์ยาย
เอาผู้ใดเห็นท่านโอ้ยอาจารย์คือลีลาแท้
มาดิ
อะไรนั้นลีลาปานหมอลำ
หมอลำยังลีลาขนาดนี้
ไปซื้อแคนมาหน่อยนะสั่งแคนออนไลน์ให้หน่อยอยากเป่าแคน
ไปโทรศัพท์ยายมา
เป่าแคนกัน
ถนนคนเดินน่าจะมีนะ
เป่าแคนเป่าแคนแล้วก็เด้าอากาศไปน้ำพี่น้อง
ดาวอากาศ
เป่าแคนแล้วก็เด้าอากาศไปน้ำ เคยเห็นบอหมอแคน แวมเดี๋ยวผมเซตแบบหมอแคนให้มึง ขอทองทองเปรียบเสมือนทรัพย์ ทองเปรียบเสมือนทรัพย์ขอทองเบิกทองกับพญานาค เอา พี่น้องครับแคป
เธอต้องขออีเมลเธอเนี่ยที่บริษัท
เร็วๆ
เอาอีเมลเหรอ
ค้างนานไม่ได้ทุกคนเอาไหม ตั้งตัวนะเร็วๆนะ
เข้า Google ดิ
ค้างนานไม่ได้
เข้าอันที่เราไป
1 2 3ผมจะนับแค่3แล้วผมก็จะวางเลยนะค้างนานไม่ได้เพราะว่า Facebook นี่มันเก่ง มันเห็นเขียนแบบนี้มันสิว่าผม แบบว่า
เอออย่าดอก
แนะนำโปรโมทเว็บการพนันผู้ใดมันสิว่าผมแนะนำโปรโมทเว็บการพนันผู้ใดขนาดผมบ่ได้โปรโมทอย่างนี้นี่
ข้าวหอม KUA
เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง
ข้าวหอมเป็นไงอะ
ฝ่าวแคป นะครับ
ข้าวหอม K ข้าว K K A ปะ W K A W
KHOW
อายุยังไม่ถึงยังไม่ได้นะ
เอาชื่อมาเฉยๆ K O
KHOW
ถาม
K
หอมสี หอมรู้จักชื่อตัวเอง
O W เออว่าลืมข้าวหอมชื่อของอะไร
อะไรนะ
ชื่อหอมภาษาอังกฤษ
เอาพี่น้องพร้อมโอเคไหม
มีตัวอะไรบ้าง
ผมสินับ1 ฮอด 3แล้วผมก็สิเศร้าเลย
K
เออ
สิเศร้าคือสิเอาออกเลยเพราะว่าข้างโดนบ่ได้มันสิจับ
ถูกไหม ข้าว
Facebook มันจับเร็วมากทุกคนมัน
อันนี้เป็นตัว
จับกล้องเนี่ย
A ข้างหลังตัว
เร็วมากสีหมานคือสี
หางยาว
เคอะไร
เขียว
K แล้วก็ไอตัวนี้
เออพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์
บางที่ลดราคาแล้ว คือผมให้ไปในกลุ่มแล้วจริงๆผมให้อันนี้ไปในกลุ่มแล้วจริงๆในกลุ่มมีอีกนะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมให้ไปแล้วแต่ว่าผมขอปล่อยแค่2ตัวก่อนเพราะว่า
ข้าวแล้วอะไร อะไรอีก หอมก็ต้องตัวเอ็มสิ
อย่ามาเอาเสียงสอด เพราะว่าอันอย่างเกาะ เพราะว่าในกลุ่ม
Sorry
ตรงนี้
เพิ่นสิหาซื้อบ่ได้หาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้นะครับ
มันมีที่มาที่ไป sorry
อันนี้
โอเค
อัน ตัวนั้นหางยาวๆแค่สี
อ่ะ ขออนุญาตล้างคอมเมนต์โดยการเปิดการมองเห็นด้วยการพิมพ์คำว่า
ตรงนี้ ตรงนี้
ยินดีด้วย ทุกคน พิมพ์คำว่ายินดีด้วยล้างคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับ พิมพ์คำว่ายินดีด้วย พร้อมแล้ว ผมจะนับถึง5ละกันไม่เอา3เดี๋ยวบางคนผู้เฒ่าบางคนแคบบ่เป็น1 2 3 4 5 พอ
โอ้เร็วค่ะ
ทุกคนเรียบร้อย สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้ออัน แนวมาเห็นแนวกินก่อน
เจอวันพรุ่งนี้
ผมจะซื้อแนวมาเห็นแนวกินก่อนมื้ออื่นนะครับผู้ใดสิมาไหว้ปู่มื้ออื่นผู้ใดสิมาไหว้ปู่มาขอพรนำผมเลี้ยนเซินพี่น้องบ่หนาวครับถึงอากาศจะหนาวแต่บ้านผมไม่หนาวบ้านเราอุ่นมากเพราะว่ามีกำแพงรั้วรอบขอบชิดพี่น้องครับ รั้วรอบขอบชิดมีกำแพงแต่ก็หนาวคือเก่าอยู่แต่ก็ว่าบ่หนาวปานใดบ่หนาวซ้ำอยู่ข้างนอกเพราะว่ากำแพงมันอ้อมหลายนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอย่าลืมเอาเสื้อแขนยาวมานะครับอย่าลืมขันหมักเบงเฮ็ดขันหมักเบงเย็บขันหมักเบงมานำผู้ใดสิมาไหว้ปู่มื้ออื่นนะครับเย็บขันหมักเบงมานำขันหมักเบงเนี่ยมีดอกไม้นำเอาดอกไม้มาใส่ขันหมักเบงนำพี่น้องเอ๋ย นะครับ หรือถ้าจะให้ดีมากๆนะครับทำขันห้ามาด้วยนะครับเฮ็ดขันหามานำกะแห้งคักนะครับ เฮ็ดขันหาบ่ได้เฮ็ดมาให้ผมดอกเฮ็ดมาให้ปู่นะครับเฮ็ดมาแล้วก็ตั้งวัดถวายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไหว้ปู่ส่วนใครไม่ได้มาเตรียมธูป9ดอกธูป9ดอกเป็นจังไดอาจารย์ กาธูปนั่นแหละธูปที่เฮาไหว้ละ9ดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ดอก9ดอกเท่านั้น เตรียมไว้เลย เดี๋ยวฮอดเวลาผมพาไหว้แล้ว ผมสิพาจุดธูปแล้วก็กล่าวนำแล้วเวลาไปปักก็ไปปักในบ้านนั่นแหละปัก นอกบ้านก็ได้ผู้ใดบ่มีอันหิ้งพระบ่มีหยังบ่สะดวกกับ
มี TikTok ไหมหรอ
อันเมียงก็ ระเบียงละข้างห้องทางธูปตั้งปกไว้ก็ได้ครับ
โทรศัพท์ยายอยู่
บางคน
อยู่ในโทรศัพท์ยาย
เสียบหน้าบ้านก็ได้ระลึกถึงปู่เราจะไหว้ปู่พร้อมกันนะครับ ทุกคน ไปแล้วมื้อนี้ราตรีสวัสดิ์พี่น้อง